อุ๊ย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 เด็กสั้นเด็กสั้นโมโหเลยเหรอเก็บทรงหน่อยสิจ้ากระเทียมเจียวกระเทียมเจียวนี่ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะแต่ว่าวันนี้กระเทียมเจียว000อีนมปลอมก็000เสลิมฉลองให้กับวันเกิด เจ๊โคกเหรอจ๊ะโอ้ยอย่าศูนย์มากอะโอ้ยไปแอบส่องช่องนู้นช่องนี้ เจอผู้ใหญ่ใจดีเจอแม่อึ่งคุยกับอึ่งนู่นนี่นั่นนั้นมีคนเด้งรับเด้งรับโอ้โหไม่ต้องอายจ้ะสลิปโอนมีนะคะเพราะโอนจากเมืองไทยค่ะส่วนแชทคำพงคำพูดเดี๋ยวดูก่อนนะเก็บไว้ไหมเพราะบางคนนะคะนมปลอมก็โทรคุยหวานฉ่ำแล้วค่ะเพราะกำลังตกที่มุมอับด้วยคดีเยอะเนาะค่าทนายก็เยอะโอ้โห มี FC หลงเข้ามานะคะอีนมปลอมอวยฉ่ำเลยค่ะประคับประคองนู่นนี่นั่นนะจำไว้เลย FC สายบุญอะ เขาแค่เมตตาเขาก็คุยไป นะไม่ต้องไปเสียมเขาเสียมฉ่ำเลยเสียมอีโคกอย่างงูนี้อีโคกไม่เคยเสียมลูกสาวเลยค่ะนี่แหละที่ได้ใจลูกสาวเพราะว่าไม่เคยเสียมลูกสาวและที่สำคัญไม่เคยขอค่ะไม่ออกลูกยืมด้วยและที่ไปใส่ลายอีโคกโกงคนนู้นคนนี้คนนู้นเนี่ยให้เจ้าตัวเขามาพูดดีกว่าไหมจ๊ะเหมือนที่เขาพิมพ์วันนี้อ่ะโอ้ยกระเทียมแคทดิ้นดิ้นให้เจ้าของเงินออกมาพิมพ์ดีกว่านะมึงไปบอกเมลอนออกมาพิมพ์อย่างนี้เนี่ยแล้วกูจะไม่ด่าเขาอย่างนี้ด้วยกูจะบอกว่าเอาสลิปออกมาอันไหนผิดก็ฟ้องตามกฎหมายจ้านะจ๊ะ อันไหนที่ว่าโคกโกงโคกนั้นฟ้องตามกฎหมายจะไม่ใช่ออกมาเกี้ยวกาดด่าเขาท้าทายเขาแน่จริงเอาแชทออกมาเลยนะจ๊ะและอย่าปิดชื่อนะจ๊ะกระเทียมเจียวกระเทียมเจียวนี่วันที่8นี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเข้าไปอยู่เรือนนอนไปฟังเพลงพิเศษไหมหรือว่าจะยังไงอย่ากลางนะไอ้สันดานนิสัยที่ด่าแม่ FC มากี่คนแล้วนะไม่ว่ายายก้งยายโก้ยาย ปียายนู่นยายนี่หลายคนยายครู นู่นนี่นั่นสารพัดที่ด่านะรวมทั้ง FC ประแจนะ ไม่ว่าอีถั่วตรงถั่วตันและอีกหลายอีนะอีตกอีตักเขาหลงเขาหลามอีกหลายอีนะตอนนี้น่ะดีแล้วอีทุเรียนมันจะได้หูตาสว่างไงเพราะนะเด็กแคะเด็กเซินเจิ้นเนี่ยมันพูดมาเยอะอันนี้แค่เขาพิมพ์นิดเดียวเองอย่าเพิ่งดิ้นสิจ๊ะยังมีนิดเดียวเองนะฝากถึงอีกากด้วยนะจ๊ะอีกากด้วยมาดูเขาพิมพ์ใช่ไหมเห็นลูกเดเดวาริดาเขาพิมพ์นะอย่าลืมนะทั้งไมโครโฟนทั้งนู่นนี่นั่นนะโดนยกกวนนะคะเขาให้ไปแล้วอย่ามาด่าเขาค่ะอีเจ๊กากนะ เขาให้ไปก็ซื้อของก็โยนสติกเกอร์อย่ามาดูถูกบูลลี่อย่าไปใส่ร้ายใส่ความเขานะคนที่เคอรี่คือมึงนะคะ <laughs> อย่ามาด่าลูกสาวกูนะลูกสาวกูเขาใจบุญเขารักแม่เขาไปเสี่ยมเขาทุกตัวตอนนี้ดิ้นหนักกูบอกเลยนะตอนนี้ลูกสาวกูบอกว่ายิ่งเสี่ยมยิ่งด่ากูเขายิ่งสงสารแม่เขาก็ยิ่งให้เงิน นะให้เฉยๆนี่แหละเนี่ยดูสิเนี่ย 1,200มากินเนี่ยทั้งที่ให้แล้วให้อีกเพราะมึงด่าไง มึงด่าเขาพอเห็นเขาให้เงินแม่เขามึงอิจฉาไงพวกมึงมันเป็นอย่างนี้ทั้งเสียมทั้งด่าทั้งยุเขาแต่กูไม่เคยเสียมถามแม่ถามลูกสาวได้เลยไม่เคยเสียมไม่เคยยุอยากให้ช่องไหนให้นะส่วนอีกระทกลกอ่ะที่เกิดเหตุเมื่อวันก่อนเพราะมันไปพิมพ์ไงเขาซื้อโทรศัพท์ให้แม่เขามันน่ะเสือกทั้งที่เขาให้เงินมันกับ20,000มันก็ขอยืมอย่างที่บอกกันนะมันเงียบไปแล้วเห็นไหมเจอสลิปเข้าไป มันไปพิมพ์ว่าซื้อโทรศัพท์ให้แม่ทำไมเอ่ยชื่อด้วยแล้วเขาก็งงเอ้าแม่กูอ่ะ ให้เป็นแสนแล้วเขาไม่เคยห้ามเลยรู้ว่าให้มึงเขาเฉยไม่ว่าให้ใครเขาเฉยไงตรงนี้ไงที่ไม่อยากในใจลูกสาวทั้งสองนะให้ฉลาดแต่ FC ดีๆก็เขารู้ค่ะก็กลับขอบคุณ FC ของประหยัดทุกคนนะคะที่ให้หลังบ้านเงียบๆนอกจากลูกสาวทั้งสองนะคะไม่เคยลืมบุญคุณนะคะแต่ว่าเพราะ FC ไม่อยาก ให้พูดหน้าจอเพราะว่าเมตตาประหยัดก็ขอบคุณทุกคนนะคะทุกท่านเลยมีหลายคนค่ะไม่เอ่ยชื่อนะคะ แต่ที่เอ่ยชื่อลูกสาวสองคนเพราะลูกสาวเข้ามาพิมพ์นู่นเนี่ยแล้วลูกสาวไม่ปิดบังค่ะแล้วก็บางทีก็จะยั่วๆพวกมันให้มันดิ้นแรงกว่าเดิมค่ะผลสุดท้ายนะคะกระเทียมเจียวหลุดค่ะนะลูกสาวพิมพ์อะไรอ่ะลูกสาวแกก็พิมพ์เฉยๆว่าบางคนนะได้เงินไปแล้วก็เสี้ยมให้เกียรติแม่ตัวเองแล้วก็นู่นนี่นั่นแล้วก็เอา FC ตัวเองมานินทานะคะว่าอีแก๊งนู่นนี่นั่นเป็นงั้นรับความจริงมันได้นะจ๊ะนี่แหละเขาเรียกว่าเวรกรรม เวรกรรมที่ใส่ร้ายใส่ความคนก็เหมือนไอ้ขี้คุกกับแม่มาโมโกะละนะทุกคนเวรกรรมทั้งนั้นอยู่ที่ว่า FC เขาจะพูดหรือเปล่าส่วนอีอึ่งอีโคกอ่ะให้เจ้าของเงินก็มาพูดนะเห็นหลายคนแล้วมีแต่คนอื่นพูดแทนกูไม่เคยโดนเจ้าของเงินเขาออกมาพิมพ์มาพูดเองอย่างนี้เลยจ้านะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะแม่มาโมโกะก็พูดเองน้องวาลีเด้ก็พูดเองนะคะแล้วลูกของฉันอีกคนหนึ่งก็พูดเองก็พิมพ์เอาขำๆพวกมึงดิ้นอะไรกันถ้าไม่ผิด นะให้เจ้าของเงินมาพิมพ์ว่าอีอึ่งมั่งสิเอาหลักฐานมาเลยอึ่งพอไม่ฟ้องจ้านะอีส้วม <laughs> บอกอีส้วมก็ได้จ้ะ มาค่ะเกี๊ยวอร่อยหมูนุ่มมาก หมูนุ่มมากค่ะ มากินกันเดี๋ยวกลับไปไลฟ์สดต่อนะอย่าเพิ่งไปอะไรตายก่อนนะกระเทียมเจียว สู้ๆนะไม่ต้องมาขู่ลูกฉันหรอกค่ะ ลูกฉันเนี่ยเดี๋ยวฉันปกป้องเองครูมา ลูกฉันไม่ฆ่าค่ะ ลูกฉันไม่ช้อปปิ้งแล้วนะคะ